ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ก็ ช่อง TopSuperApp วันนี้ก็จะมาเสนอเกี่ยวกับบริษัท ShopGenix นะครับ อันนี้นี่เราสามารถที่จะ สมัครนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ซื้อสินค้าของบริษัทอัปเกรดตำแหน่งก่อนนะครับ ก็ ตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เศษๆนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนอัปเกรดตำแหน่งสูงสุดไปเลยนะครับ เพราะเขาจะมี on sale มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สินค้าที่ผมให้ให้ดูตรงนี้นะครับ รวมทั้งจ่ายค่าประกันหรือว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรต่างๆ นี้ก็คือ ท่านสามารถที่จะมีคะแนนกลับมาได้หมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ Lazada เอ่อ Shopee Lineman เจ ดี Central Top นะครับ Asia Air Thai Smile โหเยอะมากเลยนะครับที่ ที่เราใช้จ่ายแล้วเงินจะกลับคืนมานะครับ คนที่มีรายได้สูงสุดตอนนี้รายได้เอ่อเขาประมาณสิบกว่าล้านนะครับ เพราะว่า เอ่อ อันนี้นี่ก็คือ บริษัทเปิดมาประมาณเกินเกินหกเดือนประมาณหกเดือนนะครับ น่าจะประมาณนะหกเจ็ดเดือนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ รายได้ถือว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งซึ่ง เอ่อ ตัวนี้นี่ มีมี เจ้าของนะครับ ก็ จะมีออฟฟิศเองที่ เอ่อแถว แถวลาดพร้าวนะครับ แถวโชคชัยแถวเอ่อซอย ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็มูลค่าประมาณสองร้อยล้านนะครับ ก็ซื้อที่ดินเมื่อหลายปีก่อน เห็นว่าซื้อมาประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านเนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็สร้างออฟฟิศ เอ่อท่านนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์เหมือนกันนะครับ ก็ เอ่อเห็นว่า รับรับงานโปรแกรมเมอร์ตั้งแต่อายุประมาณตั้งแต่เรียนมหาลัยปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งปีสองนะครับ ก็ ก็ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ที่เอ่อรับงานบริษัท ก็เลยมี connection กับบริษัทหลายๆบริษัทค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ท่านมีทีมโปรแกรมเมอร์ของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ สินค้านี่ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะนำสินถ้าเรามีมีร้านค้าสามารถเอ่อมาขายมาขายในใน ShopGenix ได้ด้วยนะครับ นะครับ คือเป็นธุรกิจที่มี ก็เรียกอะไรที่มีอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตเซตที่เป็นสินค้าแนะนำตำแหน่งตำแหน่งแรกๆนะครับตำแหน่งที่สองนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีตำแหน่งที่สามก็แนะนำว่าถ้าจะสมัครแล้วก็ซื้อสินค้าผมแนะนำให้ ซื้อสินค้าตำแหน่งที่สามเลยนะครับตำแหน่งที่หนึ่งที่สองนี่พาสไปเลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายมันต่ำกว่ากันเยอะมากเลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ค่าคอมมิชชั่นที่ผมได้มาเนี่ยถ้าผม ถ้าผมเอ่อเป็นเป็นตำแหน่งตำแหน่งที่สามนะครับค่าคอมผมจะได้อยู่เกือบเกือบพันนะครับ แล้วก็ ตรงคะแนนสะสมที่เขาคำนวณเป็นเป็นรายได้ให้ผมเนี่ยคะแนนผมจะได้เยอะกว่านี้เป็นเป็นเท่าตัวเลยครับ ก็ ก็พูดง่ายๆว่า อันนี้นี่ เอ่อ เราก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า คนที่เขาเอ่อสมัครกับผมนะครับเขาใช้จ่าย การใช้จ่ายของเขา เอ๊ะมันดูตรงไหนนะผมลืมไปละ นี่นะครับก็สั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อตรงข้อมูลทั้งหมดนะครับเนี่ยนะครับ มีอันนี้รายได้เกิดจากการสั่งซื้อของคนคนเดียวนะครับที่เขาเพิ่งสมัครมานะครับคนคนเก่าเขาหลับหลับหลับเป็นตายกันหมดนะครับ คนใหม่เขามาจากไหนไม่รู้เขามามามาจากที่ผมโฆษณาจากตรงไหนหรือเปล่าไม่ผมไม่ทราบเขามาไม่ติดต่ออะไรใครคือมานี่เนี่ยครับ Shopee Shopee Lazada Lazada มันจะมีคะแนนกลับคืนมาหมดเลยนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าประกันอะไรต่างๆค่าประกันรถยนต์ก็ได้นะครับ ก็มันมีทุกอย่างเลยนะครับมันจะมีคะแนนกลับมาแล้วตรงพวกนี้มันจะคำนวณมาเป็นคะแนนมันจะมาคำนวณจ่ายคืนเป็นเป็นเงินบาทให้เรานะครับ ตัวนี้นี่เอ่อมัน มันเป็นอะไรที่ที่เอ่อเป็นธุรกิจที่ เอ่อ อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบทั้งหมดนี่ครับสิบล้านกว่านะครับสิบล้านกับสี่หมื่นสี่แสนกว่าบาทนะครับเบอร์สองก็ เก้าล้านหกแสนนะครับเบอร์สามก็ห้าล้านแปดนะครับ ก็ที่พูดมาก็เอ่อมาจากมาจากของจริงทั้งนั้นนะครับ แล้วบริษัทที่ผมเลือกก็ส่วนมากก็ที่ผมเลือกผมจะ คือเลือกสมัครเนี่ยผมสมัครผมสมัครไปทั่วนะครับแต่ที่ผมเลือกที่จะทำจริงๆเนี่ยผมผมก็จะทำบริษัทที่คิดว่าใช่นะครับ แล้ว แล้วผม แล้วผมก็ เอ่อ แล้วผมก็ คิดว่า ทุกท่านเนี่ยก็ก็น่าจะ ตัดสินใจในในในธุรกิจที่มีอนาคตนะครับ บริษัทบริษัทก็เพิ่งจะเริ่มได้ประมาณ หลังหลังหลังศิวิไลมอประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ก็ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มเอ่อช้ากว่านะครับ แต่ อันนี้รายได้มันจะเยอะมากเพราะเขาเขาเปิดตัวแรงนะครับ อันนี้ ก็หลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้นะครับ รู้จักแต่ในสายลงทุนก็คงจะไม่มีใครไปไปสมัครอะไร เพราะว่าอาจจะไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่า ผมก็จะนำข้อมูลมา ให้ทุกทุกท่านได้ทราบนะครับ โดยที่ว่า ท่านแค่ อ้าปากรับอย่างเดียวนะครับ ผมผมนำอาหารมาไว้ที่ให้ท่านตรงหน้าโดยพร้อมปรุงเรียบร้อยนะครับ ท่านแค่ท่านแค่ตักแล้วก็ทานแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้นี่เป็นอะไรที่ที่ผมแนะนำ ว่า ไม่ เป็นทั้งสี่ตัวถ้าท่านสมัครไว้ทุกตัวนะครับ ทุกตัวสร้างรายได้ที่ท่านได้หมดเลยครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปเหนื่อยในการดูแลทีมอะไร เราทำออนไลน์เราก็ เน้นในเรื่องสายออนไลน์ครับ เราก็บริโภคไปแล้วก็แนะนำคนไปแค่นั้นเองครับ ใครจะมาก็มากันไปตามตามระบบออนไลน์ครับ พอพอเราเริ่มเริ่มแบบออนไลน์ คนที่มาในทีมเราก็จะมาแบบออนไลน์ครับ เขาก็จะไม่มาทำงานแบบเก่าๆว่าจะต้องจัดประชุมจะต้องมาดูแลทีมงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คือคือคนคนที่ทำทำแบบเดิมเขาก็ทำเขาถนัดแบบนั้นเขาก็ต้องทำของเขาแบบนั้นนะครับ แต่อย่างผมนี่ก็คือ จะทำลักษณะนี้ครับ คือไม่ได้ทิ้งไม่ได้ขว้างใครใครมีปัญหา ใครมีปัญหาอะไรปรึกษาผมได้ผม ผมรู้รายละเอียดทุกบริษัทนะครับ ก็นี้ผมทำวันเดียวสี่ห้าคลิปนี่ผมจำได้ทุกบริษัทนะครับ ทุกบริษัทที่ที่ผมสมัครไว้ ผมรู้รายละเอียด เอ่อทุกบริษัทนะครับ แผนแผนนี่ผมก็รู้ว่าเออจะต้องทำยังไงถึงจะมีรายได้ที่สูงนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้พวกนั้นนี่มันคุยรายละเอียดมามันปวดหัวครับ มันเป็นตัวเลขครับ ผมก็จะคุยในเรื่องของเอ่อประวัติแนวทางอะไรต่างๆเอ่อภาพลักษณ์อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อในแนวโน้มในอนาคตอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ก็ผมว่า เอ่อผมสามารถที่จะ เอ่อช่วยช่วยให้ความสะดวกกับทุกๆท่านที่ติดตามช่อง TopSuperApp นะครับ ในการที่ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาธุรกิจอะไรที่ที่คิดว่าจะดีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมผมสมัครแล้วผมผมเอ่อ ใช้งานผมวิเคราะห์ผมผมก็พอมองออกว่าบริษัทนี้เป็นยังไงยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เอ่อห้อง Top Super App นะครับ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ